สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีนะครับ สู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยสิเป็นจังใดพี่น้องเดี๋ยวก็ได้เบิ่ง ได้ชมได้พิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับรัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยของปูเล่าวของปูพี่น้องก็คือสิงดสะก่อนพี่น้องนะครับเพราะว่าหยังว่าติ ปูเพิ่นเดินธุดงค์เนาะพี่น้องเนาะออกเดินธุดงค์บ่สะดวกที่ สิให้แนวทางพี่น้อง นะครับเนาะ เพิ่นว่าหาสถานที่เหมาะเหมาะหาสถานที่ดีๆพี่น้อง นะครับ แล้วก็สิ เฮ็ดแนวทาง ฝากพี่ตอนน้องคือเก่า พี่น้องนะครับ ก็ลองเบิ่งสักครู่น้องพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิได้สถานที่ณแห่งไหน หาปู่เพิ่นเดินธุดงค์นะครับเนาะ จักสิมายามใดพี่น้องแต่ว่าหม่องมีสัญญาณหม่องบ่มีสัญญาณพี่น้องก็ต้องจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะเพิ่นเข้าป่าลึกเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เข้าป่าบางๆพี่น้องเพิ่นเดินธุดงค์ทางไกลนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยกับเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตามแนวทางรัฐบาลไทยกับเจ๊อ้อยเด้อนะครับ ว่าแนวทางเจ๊อ้อยสิเป็นอย่างไรพี่น้องได้เข้าไปเบิ่งไปพิจารณากันนะครับผม เดี๋ยวจะไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้อง ใส่วันที่วันทางกันก่อน นะครับ สำหรับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเสียใจนิดๆจับคู่บ่แตกพี่น้อง แต่ฟันเจ็ดเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้อง จับคู่ฮอดเจ็ดสามพี่น้อง โอ้เสียดายแห้ง พี่น้อง สี่บ่เดินหกบ่เดินพี่น้อง ถ้าหกเดินเนาะเพราะว่าสูตร แนวทางของพ่อใจดีไม่มีตัวเก่าพี่น้องถ้ามีตัวเก่าคือว่าบ่ถือกับพี่น้อง ต้องมีตัวเดินเท่านั้นต้องเป็นตัวเดินเท่านั้นถ้าเดินเมื่อใด พี่น้องได้ลุ้นกันแน่นอนพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงวดหน้าของวันจันทร์พี่น้องนะครับสำหรับลาวพัฒนาหกกับสี่เดินอะไรจะเกิดแค่นั้นนะพี่น้องนะครับหกกับสี่เดินเด้อถ้าหกกับสี่เดินถ้าหกกับสี่บ่เดินก็คงสิเป็นคือเก่าพี่น้องนะครับรอลุ้นกันพี่น้องรอลุ้นกันอ่ะพี่น้องมาเบิ่งพ่อใจดีใส่วันที่ของรัฐบาลไทยก่อน วันที่ วันที่สิบ หกเด้อพี่น้องนะครับ วันที่สิบหกกุมภา นะครับสองห้า หกแปดพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อของเจ๊อ้อยเฮาเองนะครับคมแม่นย่ำคือกันนะครับ รัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเด้อ นะครับรัฐบาลไทยเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับเพิ่นสิวิ่งอีหยังให้พี่ให้น้องนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปพิจารณาพร้อมๆกัน วิ่งบนล่างอะไรเนาะสำหรับเจ๊อ้อยเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางของเจ๊อ้อยก็บ่ได้ขี้ริ้วขี้เลพี่น้องก็พอใช้ได้ นะครับ พอใช้ได้พี่น้อง ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องบ่หนีบ่แตกต่างกันเพราะว่าสูตรนี่บ่หนีกันอีหลีพี่น้องนะครับไม่หนีกันเลยนะครับ อยู่แค่ว่าการจับคู่การนิ่ง นะครับเพิ่นสิบวกลบคูณหารเอาพลังใดมา เอาหน่วยใดมาบวกหน่วยใดพี่น้องบนล่าง มันอยู่ที่ว่าเทคนิค ความเข้าใจง่ายความเข้าใจช้าพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง นะครับของเจ๊อ้อยคือสี่ กับห้าเด้อ นะครับ เข่าหรือผิดเข่าหรือหลุดกะว่ากันอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องสำหรับแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะรัฐบาลไทยเราคมอยู่เด้อ คมอยู่พี่น้องรัฐบาลไทยของเจ๊อ้อยคมอยู่เด้อ นะครับคมอยู่เด้อ นะครับ วิธีการจับคู่พี่น้องของเจ๊อ้อยเจ๊อ้อยนี่ก็หลุดมาหลายงวดเพียงแต่ว่าไทยบ่หลุดได้พี่น้องแต่ว่า ลาวพัฒนาหลุดมาเรื่อยๆพี่น้องเจ็ดงวดละ นะครับ ก็สุดยอดอยู่ดอกพี่น้องแนวทางมันมีเขามีหลุดคือว่าล่ะพี่น้องนะเก่งตลอดก็ไม่ใช่ หลุดตลอดก็ไม่ใช่ พี่น้องมันเป็นอย่างสั่น บ่มีไฟหลุดตลอดเข้าตลอดพี่น้องนะครับมันก็มีบางซับปนคนเล่กันไป เนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาพี่น้องครับมาเบิ่งเจอ้อยจับคู่ ให้พี่ให้น้องเนาะ ว่าเจอ้อยคือมาสิวะสี่สี่รถ สี่โอสี่ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ โอ้หมดสี่สี่เจ๊อ้อยก็ได้สองตัวเลยพี่น้อง งวดนี้แสดงว่าเพิ่นมักสี่บ่ นะครับ สี่เก้า โอ้มาเบิ่นเว้ยเที่ยวนี้ บ่ธรรมดาพี่น้องระวังตัวอันตรายแท้ๆ ต่อมาพี่น้องห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เอาสองสำนักที่ไผสิเข้าพี่น้องนะครับ รู้สึกว่าจะไปคนละแนว ห้าเก้า ห้า สี่รู้สึกว่าจะไปคนละแนวพี่น้องนะครับเอา ก็ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ไผจะมาอ่ะพี่น้องเนาะอ่ะ ชมกันเลยพี่น้องนะครับ จับคู่สี่สอง นะครับ สี่สาม สี่สี่ สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้าห้าสี่นี่คือแนวทางของเจอ้อยพี่น้องนะครับ แนวทางของเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อจับคู่เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยให้พี่น้องแล้ว จับคู่สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า ห้าสี่ พี่น้องเอาแคปหน้าจอเจอ้อยไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอ้อยกันหลายๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ